กอดแรกหลังมง
คู่จิ้นหลักล้านคู่จิ้น
กอดแรกหลังมงลงกอดแรกหลังมงลง
อะไรนะคะ
ก่อนแล้ววันตอนขึ้นเวทีเมื่อวาน
ให้กำลังใจ
วันนี้ก็ได้เลย
เขิน
เป็นยังไงบ้างบ้านจิ้นแบบดูแลเราดีไหมแฟน
โอ้ยดีมากค่ะ ไม่ใช่แค่มันเขาเรียกว่าอะไรมีทั้งแฟนคลับเราแล้วก็แฟนคลับน้อง แล้วก็มีแฟนคลับที่เขาแบบ support ทั้งเราทั้งน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักมากๆก็วันนี้นี่วัน final ก็มีเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าแบบ
LED
LED นึกว่างานแต่ง นึกว่าพรีเวดดิ้ง
เพราะว่าวันก่อนมีเค้กงานแต่งมาส่งให้เราสองคน เพื่อนก็เลยแซวว่าอ๋อเมื่อวานคืองานแต่งวันนี้คือเหมือนมาแบบเลี้ยงหลังงานแต่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะส่วนตัวไว้ยังไงคะทั้งคู่แบบหลายคนก็แบบว่าจับจิ้นกันแบบจิ้นแบบดันกันเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย
หนักมากด้วย
ไม่ติดอะไรนะ มันก็น่ารักดีค่ะ เพราะว่าพวกหนูก็เราไม่ได้ซีเรียสแบบว่าจะต้องแบบห้ามนู่นห้ามนี่อะไรเงี้ย แต่ว่าก็อย่างน้อยก็ขอให้มีขอบเขตอะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างน้อยเราสองคนเนี่ยก็ยังอยู่ในฐานะของแบบการเป็นนางงามอยู่ ซึ่งทุกอย่างที่ทุกคนเห็นอะไรเงี้ยมันก็เป็นความธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเองอะเราไม่ได้แบบ fix ว่ามันจะ
จริงๆมันเป็นนางงามคู่แรกที่แบบว่าเป็นแบบจิ้นอะไรอย่างงี้เลยนะ เออแล้วด้อมแบบบ้านคู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีที่แฟนคลับเขาเหมือนดันเราทั้งสองคนนะคะคอย support เราทั้งสองคน แล้วก็ไม่ใช่แค่เราด้วยคือเพื่อนๆกลุ่มเราเขาก็แบบช่วยดันกันไปในทางที่ดีก็ต้องขอบคุณทุกคนตรงนี้ค่ะ
อิงฟ้าเราเขินๆนะ เวลาสัมภาษณ์คู่ชาล็อตเราไม่ค่อยเรายิ้มตลอดนะลูกนะยังไงนะ
พูดไม่
เขินยังไงนะ
ดูพูดน้อย ดูพูดน้อย
แล้วระหว่างอิงฟ้ากับชาล็อตใครหวานแหววกว่ากันเวลาอยู่ด้วยกันแบบเล่นกัน
ไม่หวานหรอกหวานหรอก
หนู จะชอบแบบเหมือนเมื่อวานที่เขาไลฟ์หนูก็แบบเออยินดีด้วยนะใช้เสียงสองเสียงสามของหนูคนก็แบบว่าเออน่ารักดีเพราะเสียงเนี้ยจะใช้แค่กับพี่ฟ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วใช่หรือเปล่า
ก็พี่เขาน่าเอ็นดูไงก็เลยเออใช้เสียงแบบยินดีด้วยนะ
ไหนลองสักนิดได้ไหม
เมื่อวานพูดว่าอะไรนะพี่ฟ้ายินดีด้วยนะคะ
แล้วเราตอบกลับว่าไง
ขอบคุณครับพี่ฟ้าตอบว่าขอบคุณครับ
แล้วอย่างงานคู่พี่ณวัฒน์ได้คุยเรื่องงานคู่เราบ้างไหมคะที่มีติดต่อเข้ามาบ้างไหม
มีค่ะ มีติดต่อเข้ามามีทั้งซีรีส์แล้วก็สินค้าแบรนด์แบบเป็นพรีเซนเตอร์
เป็นคู่จิ้น100 ล้านได้หรือยังคะ
โอ้โหสาธุ
สาธุได้แต่สาธุค่ะ ก็มีงานอะไรก็จ้างพวกเราได้นะคะ ยินดีแบบรับงานคู่ก็ยิ่งดีค่ะ
ยังมีเวลาเหลืออีกเหรอคะ
ยังได้เรื่อยๆค่ะ
สู้ตายค่ะถ้างานคือสู้ตาย
มาได้เรื่อยๆเลย
คือก่อนหน้านี้ที่เคยสัมภาษณ์น้องๆว่าทั้งสองคนไม่ปิดกั้นความรู้สึก มันมีการพัฒนากันมากขึ้นไหมคะหลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือมันก็สนิทกันมากขึ้นค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเหมือนตอนที่ถามตอนนั้นคือเพิ่งเข้ากองยังแบบว่ายังไม่ได้สนิทกันมาก แล้วก็หลังจากที่ไปขอนแก่นก็คือมันได้เป็น roommate กัน ตอนนี้ก็เป็น roommate กันเหมือนเราได้คุยกันมากขึ้นได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นค่ะ
อิงฟ้าก็ถือว่า แต่ตรงคอนเซ็ปต์เลย
น้อง
ชาล็อตครับได้ให้ไลน์พี่อิงฟ้าอย่างเพราะว่าในคลิป
มีไลน์กันหรือยัง
ให้แล้วให้แล้ว
ให้แล้ว
แล้วแบบว่ามีแบบส่งข้อความหาไลน์แบบ
อะไรกันไหมคะ
แสดงความยินดีผ่านข้อความไลน์ด้วยไหมแบบ
ไม่มีค่ะไม่มีเพราะว่าเรานอนด้วยกันอยู่แล้ว
ตอนแรกบอกว่า เขาคงได้ไลน์คนอื่นเยอะแล้วไม่ยอมให้แล้วก็มีเขาจะไม่ให้ซะอีก
ก็ยากอยู่นะ จริง ๆ ได้มาเพราะว่าเรื่องงานแบบต้องติดต่องานอะไรเงี้ย
เป็นแผนของเขาเป็นแผนของเขาแหละ
อะไรคะ
เขาอ้างหรือเปล่า
ไม่แบบมันต้อง ติดต่องานจริงๆสายตาทุกคนแบบว่าอันนี้
ทุกคนมองแบบด้วยความหวังแบบว่าตอบ
อย่างชาลอตล่ะครับในวันที่แบบพี่ฟ้าแบบเจอดราม่าเจอปัญหาอะไรต่างๆเข้ามาได้ให้กำลังใจ
กำลังใจยังไง
ส่งกำลังใจ
ก็อยู่ข้างๆนี่แหละค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะก็คือพี่เขารู้ว่ามีหนูอยู่ แล้วก็อีกอย่างคือพี่เขาเป็นคนเก่งอยู่แล้ว ยังไงดราม่าอย่างนี้คือไม่สามารถทำอะไรพี่ฟ้าได้ เพราะถ้าทำพี่ฟ้าก็เหมือนทำหนูฉะนั้นเดี๋ยวเจอกัน
เรามีกรอบอะไรพี่ฟ้าบ้างไหมแบบให้กำลังใจ
ก็ หนูเคยเห็นพี่ฟ้าไลฟ์แล้วเขาร้องไห้ หนูก็เข้าไปกอดไปปลอบเขาก็ไม่ได้อะไรพิเศษค่ะก็กอดให้กำลังใจแบบ
อิงฟ้าวันนี้กำลังใจคนข้างๆดีมากๆรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าวันแรกที่เขาแบบที่เราเจอเขาก็น่ารักยังไงวันนี้ก็น่ารักเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
น่ารักใช่ไหม
น่ารักน่ารัก
รักไหมรัก
รักไหมรักไหม
รักไหม
ละ ไม่ใช่หมายถึงว่ารักแต่ว่าแบบรักแบบน้องแบบเอ็นดูแบบน้องอะไรเงี้ย อะไรนะ
รักแบบน้องไปก่อน
แล้วแบบน้องไปก่อน
แล้วน้องล่ะครับ
แล้วน้องล่ะคะรักพี่ไหมคะ
รักค่ะรัก
รักแบบไหนครับ
ก็รักแบบพี่นั่นแหละ
โอเค
ฉลองคงไม่ใช่งานแต่งค่ะ เอาอีกเอาอีก เอียงก็ไปสิ ภาพก็กันนะหลอดสัมภาษณ์นะ
โซบี ไม่ตกลงเราเปิดเรียบร้อยเรียบร้อยขอบคุณค่ะ รักเปิดนะเก็บตรงไม่อยู่แล้วเราเก็บตรงไม่อยู่แล้วนะ ไม่ใช่ ถ้าคือกองเชียร์ โอเคสวัสดีค่ะ